สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Yamaha Tmax นะครับ ตัวนี้ 530cc นะครับ แล้วก็เป็นตัวรหัส SX นะครับ ก็คือตัวรองท็อป ก็คือ ตัวรองท็อปกับตัวท็อปนี่ก็คือแตกต่างกันตรง 4 รายการหลักๆนะครับ ชิลไฟฟ้า cruise control เบาะอุ่นปลอกมืออุ่นนะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ เป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าเป็นสีฟ้า Miami Blue นะครับ ก็เป็นฟ้าคล้ายๆกับตัวป๊อตนะครับ ก็สวยงามเป็น metallic นะครับ รถคันนี้รถปี 2019 นะครับ แล้วก็ รถสวยนะครับ รถเดิมเนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับ ก็สีดำด้านก็รู้ๆอยู่ว่าร่องรอยค่อนข้างจะเยอะ เวลาโดนเท้าผู้หญิงขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยจะเป็นรอยง่ายนะครับ มันก็สีด้านนี่จะเป็นสีที่มันขัดไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็ทำเป็นสีเงา นะครับ เป็นสีฟ้า เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ สีตัวฟ้าตรงนี้มันจะเป็น เมทัลลิกนะครับ มันจะมีเกล็ดนะครับ ต้องโดนแดดนะครับ ถึงจะสวย พอดีตอนนี้ก็ช่วงเย็นละ 4 โมงเย็น ก็เลยจะมืดไปนิดหน่อย นะครับ สีสวยนะครับ รถสวยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ไม่เคยแม้กระทั่งล้มมานะครับ ดูแนวพวกนี้ได้ขาตั้งเดี่ยวขาตั้งคู่ พักเท้า อุปกรณ์ต่างๆนะครับ รถสวยไม่มีแม้กระทั่งรอยล้มนะครับ ไม่มีชนไม่มีล้ม 100% แล้วก็คันนี้เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 17,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่า วิ่งไม่เยอะนะครับ วิ่งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู รอบๆคันแล้วก็เดี๋ยวมาสตาร์ทเสียงให้ฟังเครื่องยนต์กันดู ตัวนี้ก็จะกุญแจเป็นระบบ keyless แล้ว เดี๋ยวผม เอากุญแจไปไว้ไหนแล้ว กุญแจเป็น keyless โอเค กุญแจเป็นแบบนี้ กด ให้เข็มกวาด1ครั้งนะครับ แล้วก็บีบเบรกกดสตาร์ทได้เลย 17,594 กิโลนะครับ traction control ทำงานนะครับ กดปิดได้นะครับ เข้าไปที่เมนู กด ไปที่ traction แล้วก็เลือกมาที่ off ต้องกดค้างลืมไป ก่อนนะ จบ traction control off โอเค ปิด traction control เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะเร่งเสียงเร่งได้ ครับแล้วก็ T-Max นะครับก็จะมีโหมดสปอร์ตแล้วก็ Touring ก็คือ Eco นะครับ รอบก็จะไม่ค่อยจัดนะครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นตัว sport mode เมื่อไหร่เนี่ยรอบจะมาเร็ว เห็นไหมครับ เสียงแตกต่างกันเลยนะครับจริงๆแล้ว T-Max เนี่ยถ้าเป็นตัว 2017 ขึ้นไปตัวที่เป็นโฉม SX แล้วเนี่ย แทบจะไม่ต้องใส่ชามแต่งละเพราะว่า โหมดสปอร์ตเนี่ยก็ถือว่าเป็นโหมดที่ให้ความเร้าใจแล้วก็ขับขี่ได้ค่อนข้างสนุกกว่า ตัวรุ่นก่อนที่ไม่มีโหมดสปอร์ตนะครับอันนี้ก็เป็น parking brake ล็อกล้อหลังระบบแต่ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทุกอย่างทำงานหมดนะครับไฟสูงไฟต่ำเป็น LED ไฟขอทาง คันนี้รถสวย แล้วก็ ราคาเร้าใจแน่นอนนะครับ ของเหลวใหม่นะครับ คันนี้ของเหลวใหม่ ยางเนี่ย ลูกค้าก็เปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับเป็น Pirelli นะครับลายสายฟ้าลายยอดนิยมกันทีเดียว นะครับยางยังใช้ได้อยู่ ก็ รถก็ยังไม่ต้อง service อะไรนะครับจนถึงประมาณ 20,000 กิโลก็วิ่งได้ประมาณอีกสัก 2,500 กิโลค่อยเปลี่ยนสายพาน ตัวด้านในนะครับออกรถที่ร้านก็ ของแต่งรถ 10% ทุกรายการอยู่แล้วคันนี้เปิดราคากันดีกว่า คันนี้ ผมขายที่ เอาราคาหวานๆไปดีกว่า299ผมไม่อยากให้มันข้าม3นะเพราะว่าจริงๆแล้วรถรุ่นนี้ตัว SX เนี่ยราคาขายทั่วไปของร้านค้าทั่วไป หรือคนซื้อทั่วคนขายทั่วไปเนี่ยจะราคาประมาณ 300,000 กว่า 300,000 ขึ้นแน่นอนนะครับ 300,000 ขึ้นบางคันก็เห็นขายกันที่ 300,000 กลางๆ คันนี้ผมให้ที่299นะครับ299ทำสีให้ใหม่แล้วถ้าคนชอบสีฟ้า ไมอามี่บลูเนี่ยก็คือ มาดูได้เลยนะครับรถเนียนๆนะครับ สวยๆชิลใสๆนะครับ service เปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยแล้วนะครับมี warranty เครื่องยนต์3เดือนไม่จำกัดระยะทางสำหรับรถที่ร้านอันนี้เราไปแจ้งเปลี่ยนสีอยู่นะครับถ้าใครติดตามที่ Facebook ผมก็จะเห็นเมื่อเช้าผมเพิ่งขับไปเองขับไปที่ขนส่งเพื่อไปแจ้งเปลี่ยนสีนะครับตอนนี้สีตรงเล่มภาษีหมดปีหน้านะครับไม่ต้องห่วงเรื่องภาษีรถที่ร้านนี่ถ้าภาษีขาดเราต่อให้นะครับ ไฟหน้าเป็น LED ก็ถือว่าสวยงามสว่างไสวกันทีเดียวนะครับสีสวย โอเคก็ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านตะเบิ้ลนะครับ 0834414111 แล้วก็ที่ร้านก็ยังมีเลือกรถให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันอันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เข้ามานะครับอันนี้เพิ่งไป แจ้งเปลี่ยนสีมาเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวค่อยเปิดการขายที่หลังนะครับ มาดูทางนี้ก่อนนะครับเบิร์กแมน650ยังอยู่นะครับ T-Max Iron Max เนี่ยเรามีหลายคันให้เลือกซื้อกันเลยทีเดียว นะครับ ก็ สนใจก็มาดูได้นะครับ เดี๋ยวจะมี XADV เข้ามาด้วยนะครับ XADV ราคา 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองถูกมาก คันนี้ก็สวยนะครับ คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่เลขไมล์เท่าไหร่โอ้ย18,855ใช้งานได้แน่นอนนะครับเพราะรถเพิ่งจะมา โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็สามารถมาดูรถติดต่อสอบถามได้ที่ร้านทับเบิลนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ